ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้น่าจะไม่ตกนะคะทุกคนหรือว่าสายๆค่อยตกเนาะนะทุกคน มื้อเช้าหมูอ้วน หมกหน่อไม้ แต่วันนี้ไม่มีแนวกลับเลย ยอดมะกะถินไงอ้วน <laughs> ฮะยอดมะกะถินพูดแล้ว ยอดกะถินริมรั้วเฮ้ยรถฝนพูดแล้ว พวกกินเลยลูกยันไม่ทันรถนี่ห่อหมกหน่อไม้นะแต่เราห่อแบบธรรมชาติธรรมชาตินะทุกคน เราไม่ได้ใส่หมูกัน เรา หมกแค่หน่อไม้ใส่ใบยะนางเนาะใส่น้ำใบยะนางนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ แต่บางคนเขาก็จะชอบใส่หมู
เพิ่งมาน้อยไปหน่อยเพิ่งมาน้อยค่ะเลย
<laughs> โอ้ย เจ้าตัวเล็กตามยายแตงโมอยู่นะทุกคนพุ่นนะเพลยางลบไปแล้วมากยางน้ำก้นเยอะนั่นพัด ไอ้ปอง โอ้ไปวัดบ่ ให้พุงป่องพอตามยางไปกันยะลบไปลบมานำ โอ้ โอ้ <laughs> พุงป่องอะ <laughs> กินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียนแล้วก็กินนม กินข้าวแล้วก็กินนมลูกมันจะได้โตไวๆ โอ้ โอเค มันกินข้าว
อืม
คือเดี๋ยวโอนแล้วตัดผมสั้นนะคือก็ไอ้ผมยาวอีกนะฮะ
ทำไมคืนนั้นหน้ามันบาน
หน้ามันบานเอาก็มือเลิกก็หน้าเท่ากับบานอยู่
เอาอะไรมันก็ยังปกได้
เออหน้ามันจะปิดอะไรได้ยังไงหน้าบานมันก็บานอยู่นั่นแหละ
นี่ไงพอตอนนั้นที่ผมมานะมันก็จะบางๆบางทีที่ปิดอย่างเงี้ยมันก็จะบางๆหน้ามันก็จะเล็กลง
ก็พลอยหน้าบานน่ะ
มันก็เข้าใจแต่ว่ามันก็ช่วยได้เยอะอยู่
แต่คนหน้าบานมันจะทำให้ดังแมบนะ
ใช่
โอเค เดี๋ยว
นี่
จะปลาย
จะมาก
กินง่ายอยู่ง่ายนะทุกคนกินแบบนี้แหละ
โตเร็ว
ไม่จำเป็นต้องมีหมูสเต็กนะคะทุกคน กินได้กินอาหารบ้านเรากินหน่อไม้กินเห็ดละโงกหมดหน้าเห็ดละโงกกินหน่อไม้ ไม่ต้มก็แกงโอ้วันนั้นก็แกงกลางวันก็อร่อยมากเลยนะอ้วนเนาะ
ใช่
ใส่ปลาทูที่ไอ้อะไรนะ ที่แม่ออฟแบ่งให้อ่ะปลาทูเค็ม ที่แม่ออฟแบ่งให้ตัวยาวๆอ่ะ เอามาแกงใส่นัวมากเลยสุดยอดแซ่บ แซ่บกว่าใส่ปลาทูเค็มอีก ไปแล้วลุงผา ไปดำนาแล้ว โอเค <laughs> แต่แซวนะทุกคน แซวหมูอ้วน ไปฝากห่อหมกหน่อไม้นะคะ กับยายอุ่นไปวัดก่อนนะทุกคน โอ้ดกจะเนาะมะพร้าวนะ ชีพ ได้ไปวัดอยู่อ่ะ
ไปนะ
โอเค
เออไปให้เร็วไอ้ข้าซื้อมากินทำไมโตย
โอ้กำลังมา
เก่งก็ไม้แล้ว
กำลังมา
เก่งให้พูดแล้วเก่งเอาไม้แล้วมาหาเล่มเอาลูก กมาเลยได้อัน4-5 เม็ด
เพราะเหรอมาคิด
อุ้ยมาพีด
มาพีดหมด
มันก็มีเพชรแล้ว
อ่ะ
หมดผ่าน
ฝากนมหมกหน่อไม้ไปด้วย
เออขอบคุณหลายๆ
ไปวัด
ไปทำบุญร่วมกัน
ไปทำบุญด้วยกันถึงไม่ได้ไปก็ฝากไปเอา
สิไปไส
จักเลาะๆแหละ บางเทื่อก็ละอ้อไปกรีดยางกันเงินเลยฮะจักละเบิ่งบ่ขึ้นละตกนั่นเลยไม่รู้
อันถ้ายิ่ง GPS หน้าเฮาละบ่
นี่เนาะ เฮาก็อันนั้นไม่แจ้งไม่
ค่อยน่ะฝันว่า <laughs> อีหมิวได้ลูกเอ้ย
บ่
เป็นตะแพงจะได้แล้วอีบอยแล้วแกงอาบน้ำแล้วทั้งคอยทั้งอีเจ้าทั้งอีบอยแล้ว
เอ อ
อีกคนมันเลย อีพี่พน้อยแต่สูโอ้ยตัวบ่าว แล้วพน้อยก็ได้อันนี้พัด โอ้ยยังยังอยู่อ่ะ
โอ้
เบิ่งพอกับแม่เป็นไงแต่ลูกมันน้อยจอยหย่องแท้สู
อืม
ก้นกะลีตัว
จากพอจ้อยก็นั่นเอามาเถอะ
นี่กำลังมาพุ่นน่ะสับปะต้อยก็
น้ำมาคนนั้นอยู่
เอาอีกแล้วแล้ว เราไปอีกผลิตวัดนะ
แล้วไปก็เคาะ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 
อืม
เอ็กเก้า
เพราะว่าผู้อื่นไปไปเอ็กคือเก้า
เออเอ็กเก้าเอาเอ็กกันได้สู้เอ็ก
ไอ้ก็
แม่นบางคนมันยังมีแล้วเด้จ้ะ
เอาไปอีกนะ
ขนาดยายหลับแล้วก็เอาชื่อมะเขือก็มาแกงไปก็ทิ่มตูมไว้แหละ ตื่นมาก็เชื่อน
ละลายนี่ก็ว่าเราซื้อแตงกวาเพิ่นไม่ได้
ซื้อมาคนละวันซื้อมาโทก็มาพวกอันมาอันโทกับก็มาคือไปก็ทิ่มตูมเลยแน่ในเอ็กเก้า
ไปส่งพี่เบนโดย <laughs> พี่เบนไม่ทันรถวันนี้ ไปกันแล้วนะทุกคน โอเคนี่นะคะ เอาแกงไปให้ยายนะทุกคน นี่เราก็ มีก็แบ่งไปให้นะทุกคน โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน